ได้บ่เนาะ ได้ตัวยาย ปลา ตกปลาได้บ่เนาะ หือ พอเบิ่งก่อนนะ โอ้ พอได้อยู่ตัวนี่ พอได้หมกบ่ยาย มาดู ยังไงคุณยายพอได้หมกปะสัน สี่ห้าตัวเนาะ นั่งจักนาทีแล้วเนี่ยยาย
เบิ่งแล้ว
ฮะ
เบิ่งแล้วนะ
โอ้ โดนแล้ว ก็หลานเจ้าวันนะบะ โอ้ ไปแล้วทางผม ไปกันได้คุณยาย ค่ะ นะคะ คนนะ น้องหมาเฝ้าบ้าน คุณยายนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง เป็นวิถีชีวิตนะคะ ธรรมชาตินะคะ ดูห้องน้ำเพิ่น โอ้ย วันนี้อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาดามโพ เจ็บแข้วนะคะ เอาลืม ลืมแล้วลืมอีก ท่วมไปคือเก่า หม่องนี้ก็ได้ ท่วมแล้วท่วมอีก น้ำใช้จะอยู่ตรงนี้ตลอด โอ้ย ไก่ไหม ไก่จะแม่นอวบกันดีขนาดเลย โอ้ จุดนี้ก็คือท่วมตลอดนะคะ โอ้ย จะไปหานายโพธิค่ะทุกคน ตอนนี้ปวดฟันนะคะ บอกเลยแบบอยู่ดีก็ปวดนะคะทุกคน ไม่รู้ว่ามันฟันเป็นอะไรเนาะ มาดามโพนี่ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อคืนเจ็บนิดนึง วันนี้เจ็บหลาย จะมีแรงคุยไหมเนี่ย หายาแก้ปวดอะ อยู่ดีก็ปวดฟันนะคะทุกคน โอ้ยเนาะ โอ้ น้องหมา โอ้ย วันนี้ไม่ได้จอดนะลูก คุณนะ โอ้ย จะจ่อยนึงมา รู้สึกผิดยังไงไม่รู้ ไม่ได้จอดเนี่ย บางทีก็รีบเร่งเกินว่ะ โอ้ย เจ็บ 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 เจ็บแข้ว สวัสดีค่ะ สบายดีมีแฮงทุกคนทุกคน โอ้ย ทางเข้า อับ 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 โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮง บ่ได้มาต้อนรับอีกแล้ว ยี่ สุดท้ายแจงกลีเด้อ <laughs> สุดท้ายแจงกลีเด้อ ไป ค่ะ โอ้ย
ตกหลุมรักนะ ขี่รถดีๆ
โอ้ย เจ็บแข้วอ่ะมันนี่วะ ปวด อยู่ดีแบบปวดฟันเฉยเลยไหม มียาติฮะ ยาพาราฮะ ถ้างั้นจะให้แบบเคอรี่มาส่งนะ
สั่งเคอรี่
มาสั่งเคอรี่นะ
มีบ่เคอรี่แถว
เออ เมื่อกี้หยิบมาลืม มีหรือเปล่า
ไม่รู้ ดูก่อน
เจ็บนี่กลับบ้านเด้อ จะบอกให้ หน้าของฝากเต็มหลังรถเลยเด้อ
มาถึงก็ปวดแข้ว
ปวดแข้วเนี่ย ของปวดแข้ว ปวดแข้วไหม
ไม่มี หนูกินหมดแล้ว
โอ้ยพระเจ้า
อะไรนะ
มีพาราไหม มี ขอพาราสัก 2 เม็ดเด้อ
จัดให้เพิ่นหนักๆ นะ
โอ้ แม่เจ็บแข้วแม่ เป็นไป
มาฮอดนี่เลยเจ็บแข้ว
เจ็บเลย
ไม่จะโดนบ่เจ็บ
ไปเจ็บ เจ็บตอนนี้ละ
โธ่
โอ้ เจ็บไหม
ดอก บ่แม่นตกหลุมรักอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้บอก
เออ ไม่มีหรอก ปกติไม่เคยปวดนะ
มาถึงแล้วนะท่าน
ปกติไม่เคยปวด
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ชวนไปนี่นะ
ไป เดี๋ยวรักษาแข้วก่อน
พรุ่งนี้เราไปดูบ้าน
ไปไป
เออ มื้อเนาะ
ไม่ว่าง
เมื่อวานไปเก็บเห็ดที่ไหน ฮะ ป่าช้าเหรอ
ใช่ แถวนั้นน่ะเยอะ เยอะมากเลย เห็ดอะ เห็ดอะไรแห้ง
พูดเรื่องเห็ด
โอ้ เห็ดหลาย
ก็หนูดูคลิปอยู่
โอ้ยใจ
เปิดยังไงออน
เขาฮู้จักมึงเอาเห็ดหลายขนาดเลย แต่ฉันบ่ได้เอาแล้ว ฉันเก็บฉันก็ให้เขาเบิดแล้ว บ่ได้สนใจดอก
ป่าช้าเนาะ
โอ้ย สิไปย่านที่หยัง
รอบนี้
ชีวิต ชีวิต
โอ้ เออ ใส่ตั้งนานแล้ว
พี่ใส่ ใส่นาฬิกาด้วยไป
เออ
มาดาม
ต้องหัดเป็นคนมีเวลา
มีเวลาด้วย เดี๋ยวนี้มีนาฬิกานะคะทุกคน
ก็ไม่มีเวลา
นานๆ จะได้หยิบมาใส่ครั้งหนึ่งนะคะ
เออ เป็นได อันทางเข้าบ้านเป็นได มีอันโล่งแล้วบ่
เออ ไคแน่แล้ว
ไคแน่แล้วเนาะ
ใช่ ว่าจะเอาอันนั้นถือมาให้ก็กลัวเจ้าไม่อยู่จะแวะบ้าน
เออ ไม่เป็นไร วันนั้นมีหลายเล่มอยู่ มีดมีหลายเล่มมาก แต่ละวัน
เสื่อมให้แล้ว
เออ
โอ้โห โน่นได้พารามาละ โอ้เมื่อกี้ลืม เล่นรายการเด็ก
เส้นละ
ๆ เออ มันกระเซ็น มันจะมองไกลเลยเนาะ
ไกลแล้ว ไกลแล้ว
มีสองห้องเนาะ
มีสองห้อง
สองห้องนะคะ
สองห้องนอน หนึ่งห้องโถง
เยอะ
ฮะ ไปนอนเรียบร้อยปะ นอนแก้เหรอ อะไรนะเขาเรียก 3 วันอะ
ใส่เบิ่งดูมันเป็นพาราอยู่บ่ แม่นี่
แม่น ทำไมจะไม่แม่น
ไม่ มาเบิ่งก่อน
เกี่ยวกินเลยเย็นแม่นนี่ดิ เขาเรียกอะไร
ไม่รู้ เมย์สังคีตกอินเฮาช่วยแกะได้ไหมแม่คุณรู้ไหม
เอ็กซ์ ดูวันหมดอายุก่อน 28 พอ เออ ได้อยู่
กินได้อยู่หรอก
มาดู
เด้ แพททูน พาราเซตามอล 50 มิลลิกรัม ลดไข้
ยิ่งนานยิ่งแรง
กินเลยจบ รีบกิน รีบ รีบหาย
โอ้ สุดยอด บ้านเม็ดนะ
2 เม็ดนี่ล่ะ เม็ดหนึ่ง
โอ้ มันเม็ดกับพ่อ
2 เม็ดเลย
อัน เปิดดึงได้ไหม ไม่ใช่ มันเราต้องดูปริมาณด้วย มาดูก่อน
ไป ผู้เชี่ยวชาญด้านยานี่ เอา
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเหรอ ไม่เป็นไร เราจงไว้กัน กระเทินแก่แล้ว เอาน้ำก่อน ต้องกินก่อนที่จะ
เขาให้กินเม็ดเดียว
ปวดเลย มาแล้วปวดอะ เมื่อกี้มันนิดเดียวได้ ไปมาปวดขึ้นเรื่อยๆ บัด
กินอะไร2 เม็ดน่ากลัวนี่เขาบอกให้กินเม็ดเดียว
เออ เหรอ
โอ้ มันอันตรายเจ้า
โอ้ย เดี๋ยวปวดไปมาไปหาหมอเลยเบ้อฉันปวดเลย เดี๋ยวเก็บไว้หนึ่งเม็ด
ต้องไปหาหมอซื้อยาสีฟันนั่นเหมือนหนูน่ะ
ไปมามาดามไปบ่เป็นเลยเด้ว่ะเจ็บแถว
ยาสีฟันอะไร
เอาเข้ามาเดี๋ยวหนูให้
แห้งว่ะ
search ให้ดูในโทรศัพท์เจ้านะแอป
เนี่ยเอาไว้อีกหนึ่งเม็ดเผื่อว่าระหว่างทางการเดินทางของเรา
ไม่ใช่แอปพูดผิด ปอเกี้ยพารากรุบ
ไม่เป็นไรเราก็เก็บไว้การเดินมาเอาโซ่มันอยู่ดิ การเดินทางของเรามันต้องมีจุดหมายอ่ะ ถ้าการเจ็บป่วยขึ้นมานี่ไม่ถึงจุดหมายนะ ป่วยขึ้นมาเลยเจ็บเลยแล้วไม่ได้ไปใส่เด้อบาทนี่ ไปเบ้าพิษหูก็ไม่ได้เด้ปวดแขวเนี่ยจับเจือได้
กินเป็นตะยาน
มันก็ไม่เชิงปวดหนักหรอกแต่ว่าจะไปทบมัน ยากอะไรกินเบอร์3 เม็ดสินะ โอ้ยไปแล้ว
ได้หามส่งโรงพยาบาลค่ะว่า
โอ้ย
<laughs> กินพาราเกินขนาด
แค่2 เม็ดเองไม่เป็นไรหรอก เก็บไว้นะคะเผื่อว่าระหว่างทางมันมีการกำเริบอีกเราก็กินนะคะแต่ดูแล้วคงไม่นะ โอ้ยปวดเลยตุบๆเลยปะ
น่ากลัว กินพาราจะกินที 3 เม็ด
ตุบๆตับๆเลย ใช่ กิน3 เม็ดเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะว่าถึงไหนแล้วนายพุทธิ วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์นะ
มีสะพ้ายบ่
ใช่
โอ้ วันนี้มีสะพ้าย
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างอยู่วันนี้
มีสะพ้ายหลายอย่าง
เก็บไว้ก่อน สวัสดีค่ะ
โอ้โห
<laughs> มีเซอร์ไพรส์หลายอย่าง
มาดามสะพ้ายใครเหรอ
เอาเซอร์ไพรส์อะไรในรถเต็มเลยนะ กับข้าว ยังไม่ลง
อ่ะ
มาไหม
<laughs> ฮะ
ทีมงานมาไหม
เขาว่าจะมาอยู่นะถ้ามาดามโพมาทีมงานต้องมาด้วย
โอ้
เอาแล้วทำไมไม่ทัก
เออตามใจต่อย
โห
ถ้าบอกว่าคอยว่าไปเดี๋ยวไม่มีใครไปจะค้นไหม
สาธุ
ทักบอกอ่ะ
มึกแต่ก่อนบัด
ฮะ ตอนนี้เราจะไปไหนต้องมีคนติดตาม
แต่ก่อนนี่บัดนายโพธิไปใส่แต่ทีมงานอยากไปน้ำ
ตอนนี้อยากไปกับมาดามโพแล้วบ้าน
ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วไปน้ำมาดามแล้วเนาะสูเนาะ
ใช่
ดามเจ้าก็พ่วงล้อดิ
โอ้ พวกล้อไป
เดี๋ยวถึงจุดหมายเจ้าก็เทกระจาดลงเลย
สู้ๆลูก เทกระจาด นี่นะใก
ข่าวดีนะท่านทีมงานจะมาเล่นนะ
ล้จะเสร็จแล้ว เขาจะมาเล่นบอกว่าไม่ต้องเลี้ยงข้าวก็ได้
ไม่ต้องเลี้ยงข้าวมันสิเลี้ยงจะไหนแล้วมันเลยเพศแล้ว
<laughs>
มันเลยเพศแล้วกินข้าวสายบอกกินข้าวแรงยังไง
อย่างดีเลย กินข้าวบ้านไผบ้านมันเด้อ
กินบ้านไผบ้านมันเนาะ
เออไผหิวอดเอาแล้ว อ๋อทุก เอา
มาดามก็มาวันนี้มากับปวดแข้วเลย
มาก็ เป็นเลย
มาถึงก็อัดยาเลย
อัด
โอ้ยสิรอดจะได้เมื่อไปส่งโรงพยาบาลบ่เฮ้อบัดนี้
ปวดตึบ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 เลย
เจ้าสิกิน 3-4 เม็ดแล้วมันบ่ได้ได้3-4 เม็ดมันบีบหัวใจเด้
ว่าโอ้ยแม่มันไก่หัวใจอยู่ได้นี่
เออยานั้นมันสิบีบ
บ่ หรือนี่อายะในผู้เชี่ยวชาญนะ
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญด้านยานะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ สู้ๆ เขาชวนมาแต่เช้าๆ พุ่น อันนี้เวียกหลาย
โอ้ เขาชวนมาอยู่บ่
เออ
โอ้
ไปบ่ ไปบ่ ถามอยู่สองสามมื้อ ถามแล้วถามอีกอยู่
<laughs>
แต่หนูก็ว่า มาดาม เป็นจังได๋ เป็ดก็เป็นจังได๋ ไอ้ปุ้ยเป็นจังได๋
มันว่างแล้วบ่ หรือว่าแล้วแล้วบ่หน้า
แล้วหมดแล้ว บัดนี้ทีมงานเพิ่นว่าง เพิ่นเลยอยากมา
ทีมงานว่างแล้วบัดนี้
เมื่อกี้เราเขาทักไปอยู่ บอกว่าไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ทำไมว่าไม่รู้ ประมาณนี้ มาฮอดนี่ปุ๊บ อยู่นี่เด้อว่าซั่น อาบน้ำแทบบ่ทันแต่ละคนตอนนี้ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวมา มาค่ะ
เออ เอา